สวัสดีครับพบช่องสง่าตู้ปลาครับวันนี้ก็จะมาทำตู้ไม้น้ำ ก็วัสดุอุปกรณ์แล้วก็ครบแล้ว เมื่อกี้ก็ยิงกาวไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็เริ่มทำการประกอบเลยครับ นี่ก็ประกอบอีกข้างหนึ่ง ก็ได้สองข้างแล้วนะครับ ทีนี้ก็ประกอบแผ่น แผ่นหน้า จากวัสดุที่เราตัดไว้นะครับ ระวังกบ ก็ดันกาว ดันกาวให้แตกนะครับ คน ก็เป็นรูปเป็นร่างเรียบร้อยนะครับสำหรับตู้ไม้น้ำของเรา ก็ทำการ เช็ดขอบกาวขอบมุมเนาะ โดยเราจะใช้ กระดาษแข็ง ขึ้นไป ฝั่งนี้เช่นเดียวกันนะครับ ทุกขอบทุกมุมของเราก็จะใช้กระดาษแข็งรูดนะครับ เพื่อให้ มี เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ แล้วก็เช็คกาวว่ามันเต็มไหม อ่า ก็ใช้ได้นะครับ คราวนี้ก็ ข้างในเสร็จ ก็รูดกาวปื๊ดนี่ เรียบร้อย เราก็จัดทรง ตามรูปแบบที่เราอยากได้นะครับ ถ้าเกิดกระจกล้นๆเราก็ขยับหาเนาะ อืม ก็เกือบเสร็จสมบูรณ์ครับสำหรับตู้ไม้น้ำของเรา เราก็มาแต่งขอบกาวข้างในที่ล้นๆนะครับ นี่ ประมาณนี้นะครับ ตู้ไม้น้ำของเรา ก็ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับสำหรับต้องหาตู้ปลาวันนี้ก็ทำ ตู้ไม้น้ำนะครับ